สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแจกโปรโมชั่นกันนะคะ โปรดีๆมาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นโปร ทำหน้าใส เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เราจะมาแจกโปรโมชั่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่กำลังติดตามเพจนะคะ ก็ดูรีวิวเราได้นะคะบน YouTube นะคะ รีวิวจริงนี่น้อยกว่าที่มาทำจริงอีกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใครสนใจเป็นเคสรีวิวก็เรารับเคสรีวิวแล้วค่ะ ตอนนี้เปิดรับเคสรีวิวแล้วนะคะ วันนี้จะมาแจกโปรโบท็อกนะคะ เป็นโปรที่ขายดีเวอร์ๆนะคะ ก็ ฮูเจลของเรานะคะ ก็ราคาพิเศษนะคะ 100 unit ก็คือฉีดได้ทั้งหน้าเลย ราคาแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้หน้าใส 3 เข็ม ได้สลายไขมัน 3 เข็มด้วย อันนี้เป็นราคาพิเศษนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหานะคะ เติมเต็มค่ะเพื่อนๆ เราก็มาฉีดฟิลเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะ เรารอสมาชิกเข้ามาก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ ช่วยเรื่องเติมเต็มนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่าคืออะไรนะคะ มันก็คือ hyaluronic acid นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะ พวกร่องลึกต่างๆนะคะ เมื่อวานนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่า รีวิวนะคะ ก็คือดูแลผิวหน้านะคะ ก็ มีด้วยนะคะ ที่อทิตาคลินิกเราก็มีดูแลผิวหน้าด้วยนะคะ ก็ราคาพิเศษนะคะ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการปรับรูปหน้านะคะ เราก็มีโปร BlueRose นะคะ 4 เส้นแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีโปรที่หลายๆคนมีโปรร้อยไหมจมูกนะคะ มีด้วยนะคะ มีไหมหลายรุ่นเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว Angel นะคะ ไหมจมูก Angel ก็ 7,999 บาทนะคะ ก็มีหลายโปรเลยนะคะ คุณ พี่ตีใช่ไหมคะ พี่ตีนะคะ ก็ตัวโปร Angel ร้อยไหมจมูกนะคะ ก็ลดราคาครึ่งหนึ่งเลยจาก 15,000 เหลือเพียง 7,999 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ อุตวงศ์นะคะ บอกว่าคุณหมอสวยมาก ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณทราย สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเยอะ ใครอยากได้ร้อยไหมจมูกนะคะ ก็ 7,999 บาทเท่านั้นนะคะ ร้อยไหมเหนียงนะคะ หลายๆคนน่าจะสนใจนะคะ ก็ 5,999 บาทนะคะ ร้อยไหมเหนียงนะคะ 5,999 บาทนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะมาแจกในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะก็คือ Volume นะคะราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเอาใหม่น้ำนะคะใหม่น้ำนะคะราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะแล้วก็ใคร CF โอนจองนะคะก็ CF หมอนุ่นนะคะโอนจอง 1,000 บาทได้รับส่วนลดเพิ่ม 3,000 นะคะวันที่มาทำก็จะเหลือชำระแค่ 10,000 กับ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะอันนี้คือเป็นตัวเจนใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็ฉีดกับหมอด้วยแต่ว่าถ้าจะไปฉีดกับคุณหมอท่านอื่นนะคะในร้านนะคะตอนนี้เรามีโปรพิเศษพิเศษนะคะเป็นโปรแนะนำทีมแพทย์นะคะก็จะลดราคาให้เลยนะคะเหลือเพียง 8,000 บาท 7,999 บาทแต่ว่าฉีดกับคุณหมอ ท่านอื่นในคลินิกนะคะอันนี้เน้นก่อนนะคะจะคนละเลทกันเลยชัดเจนนะคะเพราะว่าเทคนิคที่ทำอาจจะต่างกันบ้างนะคะอันนี้ก็คือบอกก่อนนะคะ คอเหี่ยวทำตึงได้สบายมากนะคะตัวใหม่น้ำมันก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะในการยกหน้าค่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเวลาที่เราจะยกหน้าเนี่ยเราจะต้องร้อยไหมเท่านั้นถูกต้องไหมคะแต่ที่อทิตาคลินิกเราเป็นเจ้าแม่ไหมอยู่แล้วนะคะเราชำนาญเรื่องไหมเรื่องฟิลเลอร์เรื่องศัลยกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวกับหน้านะคะชำนาญมากเพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่า เราไปสรรหานะคะนวัตกรรมใหม่ในการยกกระชับผิวหน้านะคะ ตัวใหม่นะคะก็จะเน้นนะคะเป็นเกี่ยวกับการกระชับนะคะแล้วก็กระตุ้นค่ะให้ผิวนะคะสร้างคอลลาเจนนะคะเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ขาวใสมากขึ้นเหมือนการทำ skin booster นะคะ เหมือนกับการทำตัวเขาเรียกว่าทำ skin booster แค่นั้นเองนะคะพอหลังจากที่เราฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนเยอะขึ้นนะคะพอคอลลาเจนสร้างเยอะขึ้นนะคะ พอเวลาที่คอลลาเจนเราสร้างเยอะขึ้น ตัวหน้าค่ะมันก็จะยกขึ้นเวลาที่หมอฉีดให้คนไข้ดูครึ่งหน้านะคะก็จะเห็นเลยว่ายกลิฟต์ขึ้นเราสามารถเอามาฉีดเป็นแบบเขาเรียกว่า lifting ได้นะคะก็คือฉีดเพื่อยกกระชับ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์จากในนี้นะคะใหญ่หน่อยนะคะ คุณอภัสรานะคะโอนเงินจอง อ่านไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เปิดไม่ขึ้น ก็วันนี้โอนเงินจองแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณอภัสราว่างๆแล้วมาเจอกันนะคะทีนี้เรามาพูดข้อดีต่อนะคะ ก็คือว่าตัวใหม่นะคะจะเน้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจน ทีนี้มันจะมีข้อเสียค่ะ ข้อเสียคือในร่างกายบางท่านอาจจะเขาเรียกว่ามีการผลิตคอลลาเจนน้อย ก็อาจจะทำให้เห็นผลได้น้อยนะคะ ทีนี้ก็คือมันจะแตกต่างจากเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยก็คือว่าถึงแม้ว่าร่างกายเราเนี่ยจะไม่สร้างคอลลาเจนนะคะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยเติมเต็มเลย แต่มันก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันนะคะ ข้อเสียของมันก็คือถ้าผิวเราไม่มีคอลลาเจนมากพอในการประคองหรือพยุงน้ำหนักของฟิลเลอร์ได้ หน้ามันก็จะย้อยค่ะ ฉีดไปแล้วหน้ามันก็จะดูย้อย แล้วก็ดูห้อย แล้วก็ดูแบบ ย้อยๆไม่สวยนะคะ เห็นไหมคะหมอถึงบอกว่ามันไม่มีอะไรดีอย่างเดียว แล้วก็เสียไม่มันไม่มีมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แต่ทีนี้เราต้องมาชั่งใจก่อน คนไข้ต้องชั่งใจก่อนว่า อยากจะได้ผลลัพธ์ประมาณไหน ถ้าสมมุติว่าชอบในเรื่องของความ firm กระชับ แล้วก็ตึงขึ้น แนะนำเป็นไหมน้ำเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเน้นเป็นการสร้างคอลลาเจน firm กระชับขึ้น แต่ถ้าชอบในเรื่องของปริมาตร เน้นเติมเต็ม แบบเติมเต็มแต่ไม่เน้นยกอ่ะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ก็แนะนำเป็นกลุ่มของฟิลเลอร์นะคะ วันนี้เรามีโปรมาให้ทั้ง 2 ตัวนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นโปรของฟิลเลอร์แล้วค่ะนะคะ ใครที่เน้นนะคะ ชอบในเรื่องของการเติมเต็มค่ะ เติมเต็ม แล้วก็ ความฟูความฉ่ำนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น hyaluronic acid ก็คือเป็นไฮยาอ่ะไฮยาคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นเหมือนสารใต้ผิวเราเนี่ยแหละนะคะ เราไม่ต้องรอเลยว่าร่างกายเราจะสร้างคอลลาเจนหรือไม่สร้าง เราฉีดเติมเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสังเคราะห์ ฉีดเพื่อเพิ่ม volume เพิ่มปริมาณได้ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษของ Restylane นะคะ เป็นรุ่น top ของเขาเลย จาก 30,000 บาท จัดโปรให้เฉพาะเพื่อนๆนะคะ5 cc นะคะ 5 ท่านนะคะ โอนจองนะคะ ในไลฟ์สด 1,000 บาทนะคะ ก็คือวันที่มาทำนะคะ จะชำระแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือราคาเต็มแค่ 10,000 กับ 1,000 บาทอ่ะเป็นราคาพิเศษนะคะ Restylane Volume นะคะ ให้เพื่อนๆ 5 ท่านนะคะสำหรับ ที่จะฉีดฟิลเลอร์ อันนี้จะเป็นกลุ่มเติมเต็มนะคะ วันนี้เรามีทุกแบบนะคะ ที่นี่เรามีทุกแบบ แต่แค่ว่าคนไข้ชอบอะไร ต้องประเมินความชอบตัวเองก่อนนะคะ ถ้าเน้นเพิ่มปริมาตร เพิ่มปริมาตร เพิ่ม volume วันนี้แนะนำฟิลเลอร์ที่ฟูแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ ตัวนี้นี่ตาม paper อยู่ได้ 18 เดือนนะคะ หมอเคลมแค่ 12 เดือนก็พอนะคะ อ่ะส่วนใครที่อยากได้ทั้งคู่ คืออยากให้มันดูเติมเต็มด้วย แล้วก็อยากได้การกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ยกด้วย เราสามารถใส่2อย่างเข้าไปได้ เราสามารถฉีดฟิลเลอร์ด้วย แล้วก็เอาไหมน้ำมาฉีดเพื่อกระตุ้นให้ผิวเนี่ยสร้างคอลลาเจน แล้วก็ยกหน้า พูดง่ายๆว่ามันก็จะตอบเขาเรียกว่าตอบข้อเสียของกันและกันได้นะคะ ข้อเสียของกันและกันก็คือตัวหนึ่งเนี่ยเติมเต็มอีกตัวหนึ่งเนี่ยประคองแล้วก็ยก เวลาเราใช้คู่กันมันก็เลยจะสวยมาก ปัจจุบันนะคะก็จะเน้นเป็นเขาเรียกว่าการรักษาแบบองค์รวมแล้วนะคะ องค์รวมก็คือเป็น multiple treatment ในการ treat หน้าคนไข้หนึ่งหน้าให้ดูสวยเนี่ยจะเห็นว่าทำหลายอย่าง เหมือนที่หมอพยายามรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหมอมีการทำนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะคะ กว่าหน้าจะเปลี่ยนนะคะ กว่าที่หมอจะเปลี่ยนหมอก็มาเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็คือหน้า before ของเรานะคะ ผิวก็ดำนะคะ ตัวผิวดำเนี่ยเราก็ใช้วิธีฉีดผิวนะคะ ฉีดวิตามินบำรุงผิว ก็จัดโปรให้เพื่อนๆเหลือแค่ 1,000 บาทเท่านั้น เห็นไหมคะ สวยหลักพันเราก็มา สวยหลักร้อยเราก็มีทรีทเมนต์หน้าใสราคาโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเลยนะคะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ คุณพัชรีนะคะ ถ้าเรามีงบจำกัด เราต้องเลือกเลยนะคะ ว่าเราอยากได้อะไรก่อน เติมเต็ม หรือ ตึงกระชับยกอ่ะเราต้องตัดสินใจก่อน เพราะว่า หน้าคนไข้ คนไข้ชอบแนวไหน คนไข้แค่บอกหมอ หมอมีทุกกระบวนการในการรักษาหน้านะคะ ส่วนหน้าของคนไข้ที่เป็นหลุม เรามีวิธีรักษาหลุมด้วย 1. การใช้ PRP รักษาหลุม ราคาเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฉีดให้คนไข้มาแล้วต่อเนื่องนะคะ ดีขึ้นจริงๆ หลุมตื้นเลย 4,000 บาทเท่านั้น 3 ครั้ง 10,000 บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าเรามีทุกหัตถการนะคะ แล้วก็ทุกแบบนะคะ ทีนี้ฟิลเลอร์ตัวต่อมาที่เราจัดโปรโมชั่นดุเดือดมาก 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ1 cc 5,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะมีข้อดียังไงนะคะ ก็คือเติมเต็มได้ย่อยสลายตัวหมดนะคะ แล้วก็ผ่านอย.นะคะ ตัวนี้ก็คือผ่านอย.ของเราด้วยนะคะ ขายดีมาก หลายๆคนไม่รู้จักว่าเติมเต็มเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็น hyaluronic acid ค่ะ เราใช้เติมร่องแก้ม แก้ม ร่องน้ำหมากนะคะ คุณพี่ขอตึงกระชับยกนะคะ เราก็เน้นเป็นกลุ่มของไหมค่ะ เราก็จะใช้เป็นการร้อยไหมดึงให้ตึงนะคะ ยกกระชับได้นะคะ หรือถ้าเราไม่อยากเจ็บเลยนะคะ เราก็ใช้ฉีดไหมน้ำเพื่อยกกระชับแล้วก็ตึงขึ้น โปรเติมคุณดวงพรนะคะ ตอนนี้มีเติมไขมันทั่วหน้า เรามีโปรทีมแพทย์นะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียง 20,000 บาทเท่านั้นจาก 25,000 นะคะ CF โอนจอง 1,000 นะคะ วันที่มาทำชำระ 19,000 บาท ช่วงโควิดเราลดราคาเยอะนะคะ บอกเลยนะคะ เพราะว่าให้คนไข้สวยนะคะ โดยที่ไม่ต้องซ่อมเลย ไม่ต้องไปทำเสียเที่ยวทำวนไปวนมา ไม่ต้องนะคะ เพราะที่เจอประจำเลยก็คือเสียเงินทำอะไรไปแล้ว มันไม่ได้ผลอย่างที่อยากได้ก็วนกลับมาทำเรื่องเดิมใหม่นะคะ ก็มันก็จะเสียเวลาซ้ำๆทำซ้ำๆนะคะ ก็คนไข้อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ทีนี้หมอก็มี option ให้หมดเลย ทีนี้ถ้าใครอยากฉีดไหมน้ำนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ฉีดกับทีมแพทย์ เป็นโปรรีวิวแนะนำทีมแพทย์นะคะ ก็คือราคาพิเศษเหลือเพียง 8,000 บาทเท่านั้น ก็คือลดกันครึ่งหนึ่งเลยนะคะ อยากให้ลองฉีดดูนะคะ เป็นโปรทีมแพทย์นะคะ 8,000 บาท CF โอนจอง 1,000 วันที่มาทำชำระ 7,000 นะคะ อันนี้คือราคาพิเศษให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ สาขาซีคอนสแควร์ก็เป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ ก็เข้าไปรับบริการได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ คุณจริยานะคะ ได้คนไข้ก็ สะดวกวันไหนนะคะ คนไข้ก็เข้ามานะคะ ทีนี้ตัวฟิลเลอร์ ตัวไขมันทั่วหน้าค่ะ คุณดวงพรถามไขมันทั่วหน้าทั่วหน้าค่ะ แต่ว่าจุดที่เราจะไม่เข้าไปยุ่งนะคะ ก็คือ area ของเปลือกตานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการแก้ไขชั้นตาแล้วนะคะ เรื่องของตานะคะ จะขอไม่ยุ่งนะคะ ยกเว้นคนไข้เข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็ในเรื่องของ area ตา เพราะว่าตาของเราก็ดังในเรื่องของ Angel Eye นะคะ ไปเล่าไปเรียนมาจากเกาหลีเลยนะคะ จะไม่มีความผิดพลาดเรื่องของตา ถ้าเราฉีดไขมันเปลือกตาบางทีมันอาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้ก็จะขอแยกไว้อีก part หนึ่งนะคะ เป็น part ของตาโดยตรงนะคะ เพราะที่ร้านเราจะเฉพาะทางหมดเลยนะคะ เฉพาะทางชำนาญทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆก็ที่บอกไว้ก่อนก็คือว่าจะต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลผิวเรามีโปรโมชั่นนะคะ 999 บาทนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของการดูแลผิวนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ สูตรเข้มข้นนะคะ ตัวสูตรเข้มข้นก็จะเป็นสูตรที่หมอทำประจำ เพราะว่ามีหลายคนถามนะคะ หมอทำอะไรบ้างนะคะ ก็ตัวที่หมอทำประจำเนี่ยอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ เปิดคอร์ส 5 ครั้งเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เรามีราคาโปรเยอะเลยช่วงนี้นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันที่สยามสแควร์นะคะ อยู่ที่สยามสแควร์ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ ใครสะดวกที่สยามสแควร์นะคะ ก็ไปเจอหมอที่สยามสแควร์นะคะ เรามีโปร Angel Lock นะคะ 7,999 บาทค่ะ จากปกติ 15,000 บาทนะคะ เรามีโปรราคาพิเศษนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากทำ Super Lift นะคะ มีราคาลดค่ะ คนไข้ CF โอนจอง 1,000 รับส่วนลด 3,000 นะคะ ใครที่อยากรับบริการกับหมอก็ CF โอนจองรับส่วนลด 3,000 ไว้ก่อนนะคะ จะได้เอามาลดราคาโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็เรามีส่วนลดส่วนแถมให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล ได้แน่ๆอยู่แล้ว คือตามที่โอนจองเลย จะได้หน้าใสกับสลายไขมันอย่างละหนึ่งเลยฟรีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีรับเคสรีวิวด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะทำเคสรีวิวนะคะ คุณพันษานะคะมีถามโบท็อกนะคะตัวโบท็อกนะคะก็มีโปรนะคะ100 unit นะคะ 5,000 บาท 4,500 บาทนะคะ 50U ก็เหลือเพียง 2,500 บาทถ้าจะแบ่งฉีดเฉพาะ area หว่างคิ้วนะคะก็จะคิดอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนะคะ คุณตูนนะคะถามเรื่องไหมน้ำนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนค่ะแล้วก็ขาวใสนะคะแล้วก็กระชับแล้วก็ยกหน้า มันจะยกขึ้นเห็นทันทีนะคะ CF ก็ คนไข้จะมาทำกับหมอใช่ไหมคะ คุณนฤมลนะคะปกติก็หมอเลือกโปรโมชั่นให้นะคะได้ส่วนลด 3,000 สำหรับราคาโปรโมชั่นที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะโปรอะไรก็ได้นะคะก็จะได้ส่วนลด 3,000 ค่ะ โอนจองแค่1,000 เดียวนะคะ ส่วนใครที่อยากฉีดไขมันเนี่ยเดี๋ยวปลายเดือนนะคะก็จะมีช่วงวันหยุดใช่ไหมเราจะมีวันหยุดยาวกันอีกรอบนึงนะคะใครที่อยากทำหน้าช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนั้นวันหยุดเยอะเลยนะคะจะได้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านด้วยนะคะ คุณนฤมลนะคะ CF นะคะหนูทักไปหาคุณนฤมลนะคะเดี๋ยวทัก inbox หานะคะคนไข้ โอนจอง 1,000 นะคะรับส่วนลด 3,000 นะคะคนไข้เข้ามารับบริการเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเก็บสิทธิ์ได้1ปี โบท็อกเหมาทั้งหน้าค่ะคนไข้ ตอนนี้มีโปรทีมแพทย์ 4,500 บาทนะคะ ฉีดไขมันทำให้หน้าเด็กค่ะดูอ่อนเยาว์เติมเต็มสเต็มเซลล์นะคะผิวขาวใสนะคะก็คือดูเด็กลงเลยแล้วก็เอามาใช้ปรับรูปหน้าได้ดีมากเลยนะคะเหมือนที่คนเกาหลีนิยม ว่า ไปเกาหลีทำไมหน้ามันเปลี่ยนเยอะจังก็เขาฉีดไขมันกลับมาด้วยนะคะเหมือนกันเลยนะคะเราก็ฉีดไขมันให้นะคะและที่สำคัญเราลดราคาให้เพื่อนๆได้เข้าถึงบริการที่ดีนะคะในราคาไม่แพงเหลือเพียง 20,000 บาทเท่านั้นนะคะใครมีงบจำกัดทำช่วงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าลดราคาเยอะมากนะคะถูกกว่านี้คงไม่ได้แล้วนะคะนี่คือบอกไว้ก่อนเลยนะคะก็คือใครที่อยากทำเนี่ยเก็บเงินได้ทำเลยนะคะเพราะว่าคุ้มจริงนะคะ ลูกค้าทำไปสวยทุกคนนะคะ ใครที่สะดวกนะคะพรุ่งนี้นะคะ วันหยุดยาวนะคะวันหยุดยาวตรงกับวันอะไรเอ่ย หนูวันหยุดยาวตรงกับวันอะไรนะ
ค่ะวันที่น่าจะวันที่ช่วงวันที่24 25นะคะเดี๋ยวนะคะ
หมอน่าจะอยู่ตรงบรมค่ะคนไข้มันตกกับช่วงวันศุกร์ปะคะ
ใช่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ก็อยู่ที่บรมยาวเลยค่ะเป็นจังหวะอยู่บรมพอดีนะคะส่วน29กับ30เนี่ยอะไรที่มันตรงกับพุธพฤหัสหมอจะเข้าที่สยามสแควร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแต้วพฤหัสจะมีคุณหมอจุฑามาศค่ะที่บรมนะคะฉีดโบท๊อกซ์สวยฉีดฟิลเลอร์สวยร้อยไหมก็สวยทำสวยทุกอย่างนะคะ ราคาวันหมอจุ๊บนี่หมอจุ๊บใจดีมากนะคะบอกเลยนะคะลดเยอะมากนะคะลดเยอะเข้าไปอีกนะคะ ลดเยอะกว่าวันของหมอหนักมากนะคะเข้ามาดูได้นะคะพี่โปรพิเศษเยอะนะคะ เดี๋ยวน้องทัก inbox ไปหาแล้วนะคะใครที่จะ CF นะคะรับส่วนลดก็วันนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่สยามสแควร์นะคะวันนี้ลาแล้วค่ะ